ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการสืบเสาะหาข้อมูลเชิงประจักษ์ ผู้ได้รับการเสนอชื่อครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี นางนันท์ณภัส บํารุงผล ครูกศน.ตำบลพรุดินนา ครั้งที่ 6 ปี 2568 นางนันทพัฒน์ บำรุงผล ตำแหน่งครูกศน.ตำบลพรุดินนา สังกัดสกร.ระดับอำเภอคลองท่อม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกระบี่ ประวัติการศึกษา ระดับการศึกษาปริญญาตรี สาขาวิชาการจัดการทั่วไป เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง สถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม สาขาวิชาประกาศนียบัตรวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการปฏิบัติงาน วันที่ 31 มีนาคม 2538 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2544 เป็นครูสอนนักเรียนระดับอนุบาลถึงระดับประถมศึกษา โรงเรียนฐานปัญญากรุงเทพ วันที่ 1 พฤษภาคม 2544 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2552 เป็นครูผู้สอนระดับอาชีวศึกษา หัวหน้าคณะวิชาบริหารธุรกิจ หัวหน้างานหลักสูตรและการสอนโรงเรียนฐานเทคโนโลยีกรุงเทพ วันที่ 1 พฤษภาคม 2552 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2555 เป็นครูผู้สอนระดับอาชีวศึกษา และรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการโรงเรียนกระบี่โปลีเทคนิค จังหวัดกระบี่ ผลงานที่ภาคภูมิใจขณะที่ปฏิบัติงาน โรงเรียนฐานปัญญา ได้รับคัดเลือกให้เล่านิทานหุ่นเชิด ออกรายการเจ้าขุนทอง ช่องเจ็ดสี ผลงานที่ภาคภูมิใจขณะปฏิบัติงานโรงเรียนฐานเทคโนโลยี ได้รับรางวัลครูต้นแบบปฏิรูปการเรียนรู้ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน ได้รับรางวัลครูดีเด่นประจำปี 2550 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสมุทรสาคร นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการกรุงไทยยุววานิชประจำปี 2546 การทำโครงงานคุกกี้สมุนไพรสี่ภาค ได้รับงบประมาณในการดำเนินการธุรกิจจำลองจำนวน 20,000 บาท จากธนาคารกรุงไทย วันที่ 1 พฤษภาคม 2555 ถึงวันที่ 7 มีนาคม 2557 เป็นนักวิชาการศึกษา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนอง วันที่ 10 มีนาคม 2557 ถึงวันที่ 29 ธันวาคม 2557 เป็นครูกศน.ตำบลเขาต่อ สกร.ระดับอำเภอปลายพระยา สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดกระบี่ วันที่ 30 ธันวาคม 2557 ถึงวันที่ 1 มกราคม
2562 เป็นครูกศน.ตำบลห้วยน้ำขาว
วันที่ 1 ตุลาคม 2561 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2563 เป็นครูกศน.ตำบล สรช.บ้านคลองขนาน สกร.ระดับอำเภอคลองท่อม สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดกระบี่
วันที่ 1 เมษายน 2563 ถึงปัจจุบัน เป็นครูกศน.ระดับตำบลพรุดินนา สกร.ระดับอำเภอคลองท่อม สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดกระบี่
ผลงานที่ภาคภูมิใจในการปฏิบัติงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ รางวัลบ้านหนังสือชุมชนต้นแบบ บ้านหนังสือชุมชนบ้านทุ่งเสม็ดได้รางวัลระดับจังหวัดและระดับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับกลุ่มอันดามัน บ้านหนังสือชุมชนบ้านทับไทรหมู่ที่ 10 ตำบลพรุดินนา ได้รับรางวัลบ้านหนังสือชุมชนต้นแบบ และได้รับการสนับสนุนหนังสือจากสำนักพิมพ์มติชน รางวัลได้รับการคัดเลือกเป็นครูผู้ส่งเสริมการอ่านดีเด่น กศน.อำเภอคลองท่อม สำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ ได้รับรางวัลสถานศึกษาต้นแบบ การดำเนินงานบ้านหนังสือชุมชน ได้รับรางวัลครูมีผลการเข้าสอบของนักศึกษาร้อยละ 90 ขึ้นไป รางวัลกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ผลิตภัณฑ์ประจำกลุ่มกศน.ตำบลพรุดินนา ได้รับคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์พรีเมียมระดับอำเภอ ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยบัวกาจิศูนย์โตจูนสารไล่แมลงปลาเด็ดเดียวบ้านควน ปีงบประมาณ 2564 สกร.ระดับตำบลพรุดินนา ส่งประกวดภูมิปัญญาท้องถิ่น ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับจังหวัดภูมิปัญญาปราชญ์ชาวบ้านดีเด่น และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ระดับกลุ่มอันดามัน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ปีงบประมาณ 2566 วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ ส่งประกวดเรื่องกลุ่มที่นำความรู้จากวิทยาลัยไปใช้ได้อย่างโดดเด่น ชุมชนบ้านควนได้รับรางวัลที่ 2 ระดับประเทศ และปี 2567 ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับประเทศ ได้รับคะแนนเยี่ยม A ในการอบรมผู้สูงอายุออนไลน์ และเป็นตัวแทนระดับจังหวัดในการเสนอจัดกิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุ และเป็นตัวแทนระดับจังหวัดและระดับภาค ในการนำเสนอการจัดกิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุในระดับประเทศ รับโล่พระราชทานรางวัลประเภทตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดีเลิศระดับจังหวัด นักศึกษาสกร.ระดับตำบลพรุดินนา ได้เป็นตัวแทนระดับอำเภอเข้าแข่งขัน To be Number One ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด และรางวัลชมเชยระดับภาคใต้ ในปีพ.ศ.
2564 นักศึกษาสกรระดับตำบลพรุดินนา ได้เป็นตัวแทนองค์กรนักศึกษาในการนำเสนอผลงานการดำเนินองค์กรนักศึกษา สกรระดับอำเภอคลองท่อม นักศึกษาสกรระดับตำบลพรุดินนาได้ร่วมทีมประกวดการตัดต่อวิดีโอ ได้รับรางวัลชนะเลิศการตัดต่อวิดีโอระดับจังหวัด นักศึกษาสกรระดับตำบลพรุดินนา ได้เป็นตัวแทนสกรระดับอำเภอคลองท่อม เข้าประกวด To Be Idol ระดับจังหวัด นักศึกษาสกรระดับตำบลพรุดินนา ได้เป็นตัวแทนสกรระดับอำเภอคลองท่อม เข้าประกวด To Be Idol ระดับจังหวัด
วิสัยทัศน์สกรระดับตำบลพรุดินนา คนพรุดินนา ได้รับโอกาสทางการศึกษา การเรียนรู้ตลอดชีวิต อย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ 21 บทบาทภารกิจหลักของครูกศน.ตำบล การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บทบาทภารกิจเสริมของครูกศน.ตำบล การจัดการศึกษาเทียบระดับ การจัดการส่งเสริมประชาธิปไตยระดับตำบล การจัดการศึกษาสำหรับผู้สูงอายุ การจัดอบรมส่งเสริมผู้ดูแลผู้สูงอายุ สกรระดับตำบลพรุดินนา ขอขอบคุณค่ะ